เอาละครับผมอันนี้จะเป็นตอนช่วงที่ raid บ้านแก๊งหนึ่งทุกคนครับอันนี้ผมก็ได้ทำการเตรียม
ก็รอเกิดพี่
แผนมา raid บ้านแต่ผมไม่ได้มีตอนคลิปที่เป็นหัวคลิปครับว่าคือผมอ่ะยิงคน
เรื่อยๆไปเรื่อยไป
ตายไป2ศพครับก็คือคนคนเดิมครับเหมือนผมกำลังเลื่อย ให้ทีมให้พี่ดีลเลอร์ครับเลื่อยประตูเพื่อจะเข้าบ้านอยู่คนล็อกอยู่ครับ
เยอะไหมตอนนี้เลิก
รอบสาม
แล้วก็มี
40%
คนคนหนึ่งครับวิ่งมาสำรวจบ้านผมว่ากระโดดยิงตายไปจังหวะประตูหน้าบ้านและเขาก็ได้ไปเกิดบนเตียงครับแล้วเพื่อไปเกิดอีกรอบหนึ่งผมก็ยิงตายบนหลังคาบ้านทุกคนตามที่เห็นภาพครับ
โอเคพี่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย C4 มันใช้ไม่ได้จริงเหรอวะ
ศพจะมีอยู่หน้าบ้านศพหนึ่งแล้วก็ศพหลังคาบ้านศพหนึ่งครับที่ผมพยายามคบอยู่เพราะเหมือนว่าตอนนี้ครับคุณดีลเลอร์
เบิร์ดดูคลิปแล้วหรือเบิร์ดต้องฟังคลิปสองอย่างต้องมาดูคลิปอีกรอบนึง
เลื่อยประตูอยู่มันใช้เวลาในการเลื่อยค่อนข้างที่จะสักพักเลยด้วยเพราะด้วยความที่แอดมินนะครับเขาไม่ได้เปิดให้ใช้ C4 ผมก็ติด C4 มาทุกคนแต่ใช้ C4 ไม่ได้ครับเลยทำให้ต้องใช้เลื่อยครับที่เอาติดมาอันนึง
ถ้าเลือดพี่เลือดเหลือต้องเปลี่ยนคนเลื่อยพี่
เพื่อจะเลื่อยเข้าบ้านไม่ได้ทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าในเหตุการณ์ต่อไปเป็นยังไงต่อครับผม
ผมเลื่อยต่อก็ได้ แรงผมป้อนให้รอระเบิดแป๊บนึงรอผัดเปลี่ยนกัน
อ่ะพี่ไปเลย ล็อกต่อ พี่ต้องฟังเสียงประตูล่างเองนะผมล็อกข้างบนหน้าต่างให้เอ้ยล็อกข้างบนประตูเอ้ยหน้าต่างเองนะ
เออ เดี๋ยวนะพี่ ทำไมป้อนพี่เลื่อยไม่ได้วะ แบบนึง
จะเลื่อยอยู่หรือเปล่าพี่
ไม่เป็นไรไม่ได้ครบเลยแต่ว่าถ้าไม่ครบเลย
แต่น่าจะ action เลื่อยอยู่พี่
เออ
อันนี้ขึ้นวง5แล้วใช่ไหมตาดีเลิศ
ได้นี่ไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มัน5วงอ่ะ
เดี๋ยวนะเกือบครึ่งนะครับเกือบครึ่งแล้ว
อาหารน้ำขึ้นอยู่นะ
มันเล่นต่อพี่เรา
น้ำอ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเคผมป้อนหมดเดี๋ยวผมไปครบต่อ
ขึ้นนิดนึง
เล่นต่อพี่เล่นต่อพี่กินเองได้เลยนะพี่
เบิร์ด ให้ไก่โคบไปก่อนให้ไก่เลือดไปก่อน
ทำไมบอสเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
บอสเพิ่งบอส
บอสนอนอยู่ข้างหินกับต้นไม้เนี่ยพี่ดูเลย พี่เห็นนะ
เรื่อยไปพี่เรื่อยๆไปพี่เรื่อยๆไป
ได้ได้50% แล้ว
พี่ปืนเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วก็บอส พี่ไม่ได้ดูจอย
อ้าวพายุเริ่มหายแล้ว
โอเคโอเคโอเคเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป
กูมันจะชิดหลังผมกับพี่เบิร์ดเนี่ยแหละไม่ใช่ปัญหาที่มันวิ่งมาเมื่อกี้ไงพี่จำได้ไหม
เบิร์ดวิ่ง ใช่มันวิ่งมันดิวิ่งมาเฉยอย่างว่า
เออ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 
จะวิ่งมาอยู่มองหน้าพี่เบิร์ดเฉยเลย
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงแล้วผมก็ไม่ได้ยิน
บอสอ๋อพี่บอสเห็น
คิดเลย
เรื่อยไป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 
พวกเรานะ
เออ
แต่ดีเลอร์ไม่ต้องสนใจพวกผมนะพวกผมตื่นตัวกันมาเอง
เอาเลยเอาเลยได้ได้ได้
ผมวิ่งซ้ายขวาดู
คนนี้ผมเอาไอ้คน
เฮ้ยมีคนยิง
เฮ้ยมีคนยิง
เฮ้ยคนยิงผม
พี่ถอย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 มีคนยิงมาไกลมา มีคนยิงที่ใกล้มา
มีคนยิงผมต้องอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
ใช่ใช่พี่เลือดถอย
เอาผมตาย
พี่โดนพี่ตกไอ้นี่ตายดิ บอสเห็นไหมมีคนยิงบอสเห็นไหม
ไม่เห็นเนี่ย
โอ้ย
ดูซอมบี้วิ่งดูซอมบี้วิ่งไปทางไหนซอมบี้วิ่งไปทางไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วมันจะเอาของไหนมายิงวะ
มันรอพายุทรายสงบไง
โน่นไงอยู่หน้าประตูพี่
มันแจ้งเพื่อนแล้ว
ฮะ
มันแจ้งพิกัดเพื่อนแล้วเมื่อกี้
มันอยู่แถวหน้าประตู
ประตูไหนประตูไหน
ประตูบ้านมัน อีกคนอยู่ตรงนั้น
เบี ยคุงตายเบียคุงตาย
อีกคนน่ะวิ่งอยู่แถวหน้าประตูน่ะ
เดี๋ยวนะ
ตาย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 พี่เอาไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย มีเบียคุงตาย ผมยิงเบียคุงตาย
เกิดใกล้คือชักๆใช่ไหม
ชักชักชักพี่เกิดมา
ตกไปตรงที่เดียวกับพี่ดีเลิศอ่ะ
ใช่ใช่มันอยู่ตรงศพตาดีเลิศพี่มันน่าจะได้ปืนตาดีเลิศ
ผมมีปืนแค่5ลูก55 เองลูก55
พี่เบิร์ตอ้อมขวาไปเล่นหลังมันได้พี่
ได้ได้ได้
ผมดักข้างหน้าให้พี่พี่อ้อมขวาไปเลย
อะไรผมมีแค่ลูก5เอง
ตายโรเบโตตายโรเบโตโรเบโตตายตัวหนึ่ง
เออปืนเดียวเองผมเอามาปืนเดียว
รู้แล้วรู้แล้วพี่ เอาไงพี่ให้ผมเล่นต่อไหม
เออจะครบอยู่แล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวมาหาไอ้ตัวขวามือก่อน
เกิด ชักๆนะพี่
ตายตายสองพี่ตายสองมันมาสองพี่เบิร์ต
ครับครับ
ไอ้โรเบโตตัวนี้ใช่เหรออีตัวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมดูคิวผิดให้
โรโบโต้
ได้ศพอีกตัวมาไหนอะ พี่เลือดตายตรงไหน
ตายข้างล่างครับข้างๆบ้าน
พี่เบิร์ตมีคนวิ่งมา
เบิร์ดวิ่งเถิดเบิร์ดวิ่ง
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูคิวผิด
ต้องไปเรื่อยต้องพี่เรื่อยกันเรื่อยต่อ
โรเบโต้เจอ M4 ตาย
พี่เบิร์ตพี่ดีเลิศจะถึงยัง
2เมตร
ใครฆ่าตาดีเลิศเอางี้ดีกว่าใครฆ่าตาดีเลิศ
ผมไม่เกิด
แต่เลือดแกตกตาย
ผมตก
ตกตาย
ตกตาย
เลือดตกเลือดตกตาย
อ๋อตกตายแสดงว่าพวกมันแหละพี่ที่ยิงอ่ะเพราะมันมาสองคน
มันมี snipe ยิงอยู่ มันมี snipe ยิงอยู่
มันบอกว่าผมหิวน้ำตาย
มี snipe ยิงอยู่
มันต้องยิงจากไหน
ไม่พี่เมื่อกี้เสียงปืนอ่ะแล้วซอมบี้มันวิ่งไปหาผมให้บอสมองซอมบี้ก็คือพวกนี้พี่
ใช่
แล้วมันยิงมาจากไกลๆไม่ใช่เหรอ snipe อ่ะ
นี่ทางซ้ายๆนี่เองพี่ยิงมาจากทางซ้ายเราใช่ครับพี่
เหรอ
โรเบโต้แบบศพเกิดแล้วนะ คนยิงมาผม
แล้วปัญหาศพที่เบิร์ดไอตัวโรเบโตไม่มีปืนนะ
ไม่
โรเบโตไม่มีปืนหรือว่ายังไง
มัน
ไม่มีปืนไม่มีปืนนะไอตัวยิงอ่ะ
พี่บอก และอีกคนหนึ่งอ่ะที่พี่ยิงตายหน้าบ้านอ่ะ
ก็ไม่มีปืน มันแต่งชุดเปล่ามาใส่หมวกนี่มา
ไม่มีแล้วไอ้ตัวที่ยิงไกลๆอ่ะคือตัว มันยิงทะลุจนในบ้านมาป่ะแต่เบิร์ด
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่เห็นคนข้างบน
ไม่
แต่ถ้ามันยิงทะลุมันต้อง
อ่ะผมเห็นแค่ตรงผมโฟกัสที่หน้าบ้านอ่ะ
ยิงมาตั้งนานแล้วนะ
เนี่ยไม่มีปืนเลยไม่มีปืนเลยไม่มีปืนเลยกันเลยใช่ครับใช่
ปืนอะไรก็ไม่มีเลยเหรอ ตัวเปล่าทั้งคู่เลย
โรเบโตตัวเปล่า
ใครยิงมาวะ
มันก็หายตัวที่ยิงอยู่อ่ะ
ที่ยิงผมอ่ะ
ยิงเจ็บอยู่นะนัดเดียวเลือดลดหวบเลยนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ เลือดกระจายเลย ยิงไกลมาด้วยอ่ะมันยิงจากในบ้านเหรอวะ
ไม่ใช่จากในบ้านแน่นอนเพราะผมดูอยู่
ถ้ายิงจากในบ้านมันต้องยิงตั้งนานแล้วนะตอนนั้น
ไม่ได้ว่าไม่ใช่ต้องยิงจากข้างนอกยิงไกลๆมา
ถ้ายิงจากไกลๆก็มุมหลังตะปืนอ่ะ
เก็บเสียงด้วยไงพี่เรื่องของเรื่องมันมีเก็บเสียงเนี่ย
ผีไปยิงผีไปยิงผี
มุมหลังตะปืนอ่ะเพราะว่าซ้ายมือผมอ่ะมันมีต้นไม้มันยิงไม่ได้แน่มันมีต้นไม้บัง
แล้วถ้าหกแล้วยังไม่ได้อีกอ่ะพี่เบิร์ต
เดี๋ยวดูเรื่อยก่อน
ก็เลื่อยไปเรื่อยเรื่อยจนกว่ามันจะได้อ่ะ
หรือว่ามันไม่เปิดวะตะปืน
เออผมกลัวแม่งแบบว่าไม่เปิดให้เลทอ่ะ
5 รอบ 6 รอบแล้วเนี่ย
เราทำตามนะไปก่อนไม่เปิดช่างมาเราเล่นให้มันเต็มที่ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่ามัน
ฆ่าเกมให้เต็มที่ก่อนดีกว่า
เราคำสั่งมันไม่รู้กี่รอบไง
แล้วเราจะหยุดตอนไหนที่รู้สึกว่าเลื่อยไม่โอเคแล้วอะ
มันจะดังแกะหลุดเองครับ
ไม่หมายถึงว่ารู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เปิดเลทให้กูแล้ว
ถ้า 6 หรือ 7 รอบ8 รอบเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันตั้งกี่รอบไงถูกไหมเราไม่รู้ไงก็อาจจะเซิร์ฟนี้อาจจะให้ใช้ C4 ก็ได้ครับ
โอ้ย เลื่อยไม่ทันด้วยแต่ว่า
แต่ C4 วางแปะไม่ได้ไง
ไม่ใช่ผมก็แปะไม่ได้
โอ้ยเหี้ยเสื้อรูนเลยอะ
ตอนเนี้ย
อะไรนะตาดีเลิศ
พี่เลือกเก็บของเก็บ
เสื้อรูน
พี่เอาสำคัญก่อนพี่ดีเลิศพี่
เลื่อยรูนเหรอ
เสื้
เสื้อพี่
อไม่
อ๋อเสื้
เอา
กำลังเก็บตัวอยู่
อช่างมัน
พี่ถือเลื่อยเลยพี่ เอาสำคัญก่อนตอนเนี้ย
ถือเรื่อยๆเลยพี่
แต่งตัวก่อน
ให้ตัว
ไม่พี่
โอเค
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เอาที่พี่สบายใจเลย
เปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง
โอเคผมโคบอยู่พี่
ไอ้เหี้ยเสียงเปิดกระเป๋าพาผมหลอนว่ะ
ผมรอพายุมาหนักกว่านี้ก่อนผมจะได้เล่นชิดได้ พี่เลื่อยไปนะเพราะปืนครบพี่อยู่นะเดี๋ยวผมวิ่งรอบบ้านให้
ครับได้
ต้องถามให้มีนอะไรชัย
โอเค อันนี้เลือดต้องรีบขึ้นตอนนี้เลยเพราะพายุแรงมาก
เอาพายุแรงแล้ว
ต้องรีบเลื่อยตอนนี้เลย
โอ้
พี่ดีเลิศอย่าเพิ่งไปสนใจอย่างอื่นพี่
ขึ้นไม่ได้อีก
ไม่กำลังขึ้นไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรพี่เอาใจเย็นพี่ไม่ต้องนี่ค่อยๆพวกผมคบกันอยู่
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ อันนี้เลือดนั่งปะนั่งเลื่อยปะ
มัน
นั่งไม่
ไม่
ยืน
ได้เลื่อย
ยืน
เรื่อยอย่างเดียว
อ๋อห้ามยืน
เดี๋ยวผมโคบให้ผมวิ่งโคบให้
แต่มันมองเราไม่เห็นแล้วพี่
เฮ้ยเสียงคนวิ่ง
เบิร์ดโอ้ยหนอ ตาย
เฮ้ยคนตาย
พี่เรื่อยเลยโทษปืนโทษ เรื่อยไปเรื่อยไปผมวิ่งครบอยู่
มันมาตัวเปล่ามาตัวเปล่า
มันพยายามวิ่งเข้าบ้าน
ใช่ พี่เรื่อยเรื่อยเรื่อยไปเลย
เปลี่ยนลูกนะผมเปลี่ยนลูกนะ
เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะให้มันเปิดนะแล้วเราก็ยิงมันคาประตู
ไม่ทันพี่เรื่อยไปเลยจะเสร็จแล้ว
ไม่ทันใช่ไหม
ใช่สไนป์มันยิงกันไม่ได้แล้ว
นี่มันนับรอบ
มีอย่างเดียวคือบ้านเราตอนเนี้ยแต่ชัยอยู่บ้านใช่ไหม
เฮ้ยมีคนมาเลยปืนมีคนมาที่ผมจะเบิร์ด
ไม่อยู่
ไหน
มันต่อยผมแล้ว
พี่เบิร์ดวิ่งผ่านพี่เบิร์ดมาเลยเมื่อกี้
ไม่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น
โอ้โห
ตาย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 
เรื่อยต่ออ้าวแต่ปืนโคบอยู่
มันวิ่งมาทางพี่เบิร์ดมันวิ่งมาทางพี่เบิร์ด
ไม่วิ่งผ่านตะปืนมา
เนี่ยทางเนี้ยขวาเนี่ยขวามือผมเนี่ย
ไม่ใช่เบิร์ดไม่เห็นเบิร์ดวิ่งไม่เห็นคน
มันอยู่ข้างหน้าถ้าไปข้างๆมันไม่เห็นระเบิดไปข้างหลังพอดี
ไม่มี อ๋อเบิร์ดวิ่งหาหลังพอดีมาทางนี้ใช่ไหมโอเค
โอ้ยเมื่อกี้ได้ครึ่งรอบแล้ว
ทางพี่อะแหละมาทางนั้น
ไม่เป็นไรมันวนใหม่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระเบิดพันแผลผมหน่อย พันได้ไหมถ้าไม่ได้ผมได้ปล่อย
ไม่ได้พี่ปล่อยไปเดี๋ยว
ได้พันได้เปิดไม่ได้
ไม่ได้ปล่อยก่อนนะ
เฉย อ่ะพี่พันเลย
เมื่อกี้โรเบโต้ป่ะให้บอสได้อ่าน
ใช่
kill feed ไหม
โรเบโต
โบโต้อ่ะพี่เลื่อยต่อพี่เลื่อยต่อ
ถ้ามาจากทางซ้ายเนี่ยผมเห็นแต่ถ้ามาจากทางขวาไม่เห็นเพราะว่าหินบังผมพี่เบิร์ดเห็นไหม
ผมหันไปเห็นพอดีเลยมันวิ่งเข้ามาแต่ไกลอ่ะ
หินขวาบังผมอยู่เนี่ยแต่หินฝั่งซ้ายผมเห็นนะพี่บอกก่อน
กีวิ่งเข้าบ้านไงเบิร์ดวิ่งเข้าไปหลังบ้านเบิร์ดไม่เห็นไง
เออ
มันวิ่งต่อยตาดีเลอร์ด้วย
มันจะมาฆ่าผมมาแหละ
อืม
เป๋าอีกใบ
หลังจากนั้นทุกคนครับพี่ดีลเลอร์แกก็ได้เลื่อยประตูเสร็จคนใช้ประมาณเกือบ 5ประมาณ5รอบทุกคนครับก็คือ
มีแค่ เยอะอะ
ที่ใช้เลื่อยเพราะ C4 เนี่ยแอดมินยังไม่เปิดใช้ทุกคนแล้วก็เข้าไป
อะไรกินดีเหลือเฟือ
ในบ้านคนโดยที่ผมกะจะต้องเลื่อยอีกประตูหนึ่งหรือเปล่าแต่ครับเปล่าครับเขาเปิดประตูทิ้งไว้ทุกคนพวกประตูตามบ้าน NPC ครับหรือไม่ก็อาจเขาจะไม่มีประตูแล้ว บางทีทุกคนมีสิ่งของที่โอเคก็คือ 1ครับมีอุปกรณ์
บล็อกนี่ว่ะ
C4 มีพวกคีย์การ์ดครับแล้วก็มีพวกเมล็ดไอ้พวกไอ้กัญชงทุกคนครับก็พวกผงหวีดทุกคนครับเราก็เอามาใส่เอามาเก็บมาแล้วก็ที่สำคัญครับกระสุนลูก76239มีเกือบ100กล่องทุกคนแล้วก็กระสุน308ก็อีกเป็น100กล่องทุกคนไม่รู้ก็ซื้อเลยเยอะแยะตั้งหนาครับแล้วก็ถือว่าแล้วก็อีกกล่องเล็กๆน้อยๆทุกคนพวกกล่องเก็บของตู้เก็บของที่เราไม่ได้เก็บไปด้วยครับทุกคนเพราะมันกล่องมันใหญ่มากครับแค่ลำพังแค่เอาพวก
มันข้าม เบิร์ดเปิดต่าง
อุปกรณ์พวกนี้เราก็เยอะแล้วทุกคนครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดู
ไม่เอาแล้ว
ในคลิปต่อเลยทุกคน
ยิงใคร
ไม่รู้ที่เก็บเสียง
ไกลๆมั้ง
ยิงมาทางเราหรือยิงมาทางไหนอะไรยังไงบอส
บอสไม่รู้ได้ยินเสียงที่เก็บเสียงปิ้ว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 อยู่
ไปงั้นพอไป พอ
เสียงมาจากทิศเอ็นน่ะ
ตอนออกอะระวังด้วยนะ ผมเต็มแล้วอ่ะ
ไปแล้วพอเอา
เต็มแล้วก็ไปเต็มแล้วก็ถอนเลย
ลูกหกลูกห้าลูกเจ็ดเก็บให้หมดกระสุนเก็บให้หมดพอแล้วกลับ
มีคนวิ่งก็คือพี่เบิร์ดใช่ไหม
ตอนนี้เบิร์ดวิ่งอยู่ในบ้านเบิร์ดโค้งในบ้านอยู่เผื่อมันเกิดในบ้านมา แล้วมันเกิดในบ้านได้ไงวะเมื่อกี้เนี่ย เตียงเกิดเหรอ200,000น่ะเหรอตาชัย
โอ้พี่เขาฟาร์มขนาดนั้น
เขาฟาร์มเยอะ
แต่ในของไม่มีเลยนะ
เขาจะมีเตียงเกิดไม่แปลกเลย
ใช่200,000ไม่เป็นไรหรอก
ไอพี่พร้อมออกพร้อมออกผมพร้อมออกพี่
พร้อม ออกพร้อมมาเบิร์ดรอหน้าประตูพร้อมมา
เราจะวิ่งไปทางไหนตกลงก่อนเพ่
วิ่งกลับออกวิ่งทางซ้ายก็ได้ออกซ้ายก็ได้เพราะเองบอกยิงเสียงทางเหนือใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เสียงเก็บเสียงทางเหนือแต่ว่า
ปืนไม่รู้ทางไหน
ไอ้ด้านขวาไอ้ด้านซ้ายที่เราจะออกเนี่ย
งั้นเราวิ่งทาง
ผมก็ไม่มั่นใจ
E ไปออกท้ายหมู่บ้านไป มา
ไปพร้อมไหมตะปืน
นี่มานี่ พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวรอระเบิดรอระเบิดก่อน
เอาพี่เบิร์ดไม่ได้
วิ่งออกทางไหน
ไปพี่ไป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 
stream เหรอวะเนี่ย
เปิดอัดคลิปอยู่พร้อมยังพร้อมยังเปิด
วิ่งทางไหนวิ่งทางไหน
ไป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 
มาวิ่งขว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 าออกมาเดี๋ยววิ่งถึงบ้านค่อยลงค่อยเอาปิดคลิปเบิร์ด save คลิปไปแล้ว
คน
ไหนทางไหน
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ตรงนั้น
สองคน
3 2 2 2 คน
สาม
ไปชุดเต็มพี่มีปืนมีปืนแจกปืนพี่
เราวิ่งขวามาบอสเห็นบอสยิงเลย
แป๊บนึงขอดูระยะก่อน
บอสต้องยิงสกัดอ่ะบอสต้องยิงสกัด
แต่ปืนวิ่งขวาไปปืนวิ่งขวาไปวิ่งเฉียงขวาไป
600
ปืนวิ่งเฉียงขวาวิ่งเฉียงขวาไปเรามีของวิ่งเฉียงขวาไป
ต้องยิงสกัดยิงสกัด
เราเฉียงขวาไปเลย เฉียงขวาเฉียงขวาเฉียงขวาอย่าไปเรา
บอสยิงได้บอสยิงนะ
ไม่โบก เราไม่โบกนะเราไม่โบกนะ เราไม่โบกเราไปไปครับเราไป
บอสมันตัวเปล่าพี่
เราไม่โบกไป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 เรามีของไป
มันเล็งมาทางเราพี่ ยังมัน
มันวิ่งไปมันวิ่งไป
ตัวเต็มนะพี่ตัวเต็ม
วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวมันสนใจมันวิ่งยาววิ่งยาว
ผมวิ่งไปหาตาชัยนะ
วิ่งยาววิ่งยาววิ่งกลับบ้านไป
มันไม่วิ่งกลับบ้านตาดีเลอร์พี่แม่ตาชัยทำไม
วิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้านเลย
วิ่งกลับบ้านสวนกับมันไง
น่าจะวิ่งไปเทรด
มันที่วิ่งมาหาเรามันวิ่งไปทางนู้น
หลังจากเหตุการณ์ที่เรา raid บ้านเขาเสร็จแล้วทุกคนครับมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากนี้ทุกคนผมก็เลยไม่ได้ อัดคลิปหรือเพิ่มเติมอะไรต่อทุกคนก็ผมก็ไปฟาร์มตามปกติครับและแล้วครับผมในคนในสมาชิกแก๊งผมครับได้ไปโดนยิงตอนที่เขาไปเอาฮอตกครับแต่ในตัวของเขาครับพี่ดีลเลอร์เนี่ยมีอุปกรณ์เต็มบ้านครับเต็มตัวเพราะเหมือนเขาเพิ่งไปเอาของที่พวกผมอะเก็บซ่อนไว้เพื่อเวลากันตอนโดน raid บ้านครับเพราะผมไป raid บ้านของทางแก๊งนี้มาใช่ไหมครับทุกคนวันต่อมาเนี่ยผมก็กลัวจะโดน raid บ้านผมเลยเอาของเนี่ยไปเก็บออกไว้บ้างบางส่วนครับมีในส่วนเนี่ยคือเก็บเล่นที่บ้านครับทุกคนแต่ระหว่างทางมีอะไรเกิดขึ้นครับไปดูกันเลยครับ
มากี่เข่งมากี่คนนะที่เราโดนยิงอะ
มันเริ่มวิ่งถอยแล้ว
มาคนเดียวเหรอ
ใช่
มันน่าจะวิ่งมาเจอแหละพี่
มา
อารมณ์แบบวิ่งไปนู่นไปนี่แล้วเอ้าไม่ได้ยินเสียง
ฮอตกเหมือนกัน
มันไม่เก็บฮอตกใช่
โอเคโอเค เสียมากเสียน้อย อย่าสนใจดีกว่าเสียมากเสียน้อยช่างมันพี่
แตกอีกไปแตกสองคน
ได้
แซมตายแล้วพี่
โจ
อ๋อเองมีของดีใช่ปะล่ะ
ใช่
เฮ้ยศพเกะกะว่ะ
เดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้ามาเก็บขายของที่ trader อยู่แล้ว มันน้อยมี2คนอยู่แล้ว2 ถึง 3คนแล้วผมมาเก็บฮอเงี้ย
ฮอบินวนดู
ฮอดูคนยากมั้ง ต้องลงต่ำจะเห็นคนอ่ะ เฮ้ยโดนยิงโดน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 
โดนไอ้เหี้ยกูวิ่งกลับก่อน จากในค่ายทหารทัวร์ ยิงผมอยู่
โดนอีกแล้ววะ ข้างหลังยิงจากข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่ผมกำลังวิ่งหนีอยู่
เบอร์อะไรเข้าบ้านแป๊บนึงโดนอีกแล้ววะ อะไรวะ
อุ้ยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
ชอบตาชัยวะพอพี่เบิร์ดโดนปุ๊บผมวิ่งกลับก่อน
ใกล้ผมเลยใกล้ผมเลย
เดี๋ยว เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยไม่ทัน
ตายเหรอ
เออ
1-2ยิง
แซมมาเปิดกล่องยังไงพี่
นี่ผมว่าแล้วไอ้สัตว์ต้องมีถักมันน่าจะวิ่งเข้า trader สวนเราอะ ไอ้แล้วพี่เบิร์ดรอดเฉย
ไม่รอดหรอกมันก็มา
เป็นเหยื่อ
พี่แซมออกแซมไม่ออกมาใช่ไหม
ที่นี่เขาเป็นอะไรมาวิ่งรอบกูเนี่ย
แซมไปตีบอสนะพี่
อ๋อ ยิงจากทางที่ไหนมาได้เห็นไหม
อะไรนะ
ยิงจากไหนมาได้เห็นไหม
ตรงศพผมเลยพี่
ตอนเนี้ยเหรอ เบิร์ดหากันอีกตัวก่อนเบิร์ดไม่รู้ว่าจ่อไปโดนปะเนี่ย
คือตัวที่ยิงพี่น่าจะคือตัวที่ยิงผมอะ
เห็นอะไรแล้วมาสีขาวขาวมาเลยขาวมาเลยขาวมาเลยแล้ว โอ้ยสองตัว
ต้องให้พี่แซมดัก
สองตัว
.22
แล้วจุด22ยิงเหรอ
ชื่อมันชื่อ
โอ้โห
รอไว้รอให้เบิร์ดรอไว้
ที่มันชิดได้มาสองตัวพี่ ผมอยู่เฉยเรานิ่งอยู่พี่ สองตัวเลยนะ ใส่ไอ้โม่งขาว
ในบ้านเบิร์ดเหรอ
ไม่พี่มันจะเข้ารังเข้ามาในเมืองผมมันยังหาผมไม่เจอ
บอสมารับหน่อย
อยู่ตรงไหนพี่
ที่บ้าน
มา
ส่งเขานี่
เฮ้ยเห็นได้ไงวะ
แป๊บนึงนะพี่ผมจะหยิบกระเป๋า
ตายหนึ่ง ตายสอง
สวย
ยอด บอสขับไปหาพี่เบิร์ดเลยเก็บของ
พี่แต่ไม่แน่มีตัวนอก cover อยู่นะพี่ระวังนะ
ดูอยู่
เอาเรื่องว่ะ รถเราอยู่บ้านนี่หว่าโอ้พี่ขับรถไปขึ้นเนินไม่ไหว
ตายสองตายสองนะ ผมเลือดผมแดงพี่
มีผ้าพันอยู่ไหมพี่เบิร์ด
ไม่ตายไม่โดนพัน
ใครยิงเสียงใครยิงพี่เบิร์ดยิงเหรอ
เบิร์ดยิงอยู่
เก็บสองนะ เนี่ยจะเดินเข้าบ้านไงวะเนี่ยระเบิดเพียบเลย
ใช่มาเก็บของได้นะ
อะไรนะพี่
มาเก็บของเก็บของ
เดี๋ยวนะอันนี้ตัวที่ยิงคุณยิงคุณดีเลอร์ป่ะ
ไม่ใช่อีกตัวพี่
คนละจุดกันพี่ยิงกันเรื่อยๆอ่ะอันนี้พี่เบิร์ดวิ่งมาเจอระหว่างทาง
เลือดผมแดงแป๊ดๆเลยอ่ะ
พี่เบิร์ดผมมารับแล้วพี่
เอ้ต้องเดี๋ยวเบิร์ดมันมีสองหรือมีสามไม่รู้แต่เห็นไม่เห็นสองเอง โอ้ยแดงเลยว่ะ
ยอดพี่สวยสวย
ผมมารับแล้วเพื่อน
ไม่ใช่เกิดไอ้ มาม่า
เสียงเองมันดังว่ะฮอเองมันดังอ่ะ
ฮอมันดัง
เออมันดังอ่ะ มาเก็บของเก็บของของพี่แดง
ผมว่ามันน่าจะเกิดความมากเหมือนกันว่ะกลับไป
หยิบ
เข้ามาตายทีละตัวพี่
ก่อนเลย
ใช่ใช่ M1 มี M1 ด้วย M79 ด้วยผมมันเล่นเป็นอยู่นะมันใส่พวก บอสมารีบเคลียร์ของ
ผมมือเต็ม
พี่แทนเก็บได้ไหม
กำลังไปพี่
มา
เดี๋ยวผมจะเอาพี่ไปปล่อยไว้ไหนเดีย จะให้ไปเก็บศพพี่ดีเลอร์ดิ
ฮอเองอ่ะดังบอส <laughs> ฮอเองอะดังจริง
อันนี้เป็นเกาะพี่แซมเกาะมันเป็นเกาะเรืองแสงอ่ะ
เดี๋ยวผมถือกระเป๋านะ
ลดเสียงเอาอ่ะ
อุ้ยมีเงิน
หลังจากเหตุการณ์นี้นะทุกคนครับผมก็ได้ทำการเก็บ2คนนี้ไปแต่ไม่ได้คนเดียวกับที่ยิงพี่ดีเลิศ ของทั้งหมดคือพวก sniper พวกอุปกรณ์เนี่ยก็ได้หายไปบางส่วนทุกคน เรากะว่าจะไปเอาคืนหน่อยแต่ก็ยังดีครับได้ของจากศพคนนี้มาพวกได้พวก C4 ก็ได้ครับพวกกัญชาเป็นห่อก็ได้ครับแล้วก็เมล็ดกัญชาเพิ่มอีกครับทุกคนก็ยังน้อยครับยังได้ของมากลับมานิดติดหมื่นกันบ้างครับผมเพราะยังไงคืนเนี่ยครับของตัวเซิร์ฟครับผมจะมีการ raid บ้านอีกรอบเพราะ ผม คือต้องระวังก่อนว่าคือผมอ่ะ ได้โดนคนที่เจ้าของบ้านในที่ผม raid บ้านเมื่อคราวที่แล้วมาเขาได้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเขาจะไปเอาคืนนะ เขาจะไป raid บ้านเราคืนแต่ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงทุกคนไงฝากทุกคนไปดูกันครับ
มา raid ฝั่งนี้ว่าจะใช้ไอ้บ้านที่อันเนี้ยที่มันเบิร์ดเห็นตัวมัน
ได้ไหม
แต่ใช้ไปดูก็มันก็ธรรมดาใช่ไหมไม่ได้เหลืองใช่ไหม อ้าวอย่างนี้มันก็ระเบิดอีกทีมันก็แตกกันถูกไหม
ระเบิดใส่ฝั่งไอ้ด้านแหละฝั่งบ้านที่มัน ฝั่งบ้านที่เราเจอมันนั่นแหละ
ไม่เหลืองใช่ไหม
ไม่เหลือง
สี่ถ้าเป็นกำแพงธรรมดาสี่ลูกนะ
กำแพงเหรอ กำแพงกับประตูมันต่างไหมคุณออม ต่าง
กำแพงสี่ลูกประตูสองลูกส่วนใหญ่เขาจะระเบิดประตูนะ
ใช่ประตูมันเข้าได้เลยไง
ไม่แค่สองลูก
กำแพงเหรอ
ใช่
ลองแล้วใช่ไหม
ทุกคนสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมกับตาชัยกับคุณออมเนี่ยได้พูดเรื่องกำแพงบ้านวางระเบิด C4 กี่ลูกกี่ลูกใช่ไหมครับ ก็เป็นเพราะว่าครับเมื่อก่อนหน้านี้ครับเมื่อวันอีกวันหนึ่งครับเนี่ยมีคนมา raid บ้านทุกคนโดยที่เขามาเหมือนว่ามาแบบพวกผมไม่ได้ตั้งตัวครับมาเอา C4 มาลูกหนึ่งระเบิดตุ้มครับแต่บ้านไม่แตกผมไปไล่ยิงครับแล้วก็เหมือนยิงเขา ไม่ตายแล้วเขาก็ได้หนีไปเพราะ อาศัยจังหวะที่ตอนนั้นมันเป็นช่วงกลางคืนพอดีแล้วผมเปิด Night Vision ครับผมตอนนั้นผมอัดคลิปแล้วครับแต่ผมหาคลิปไม่เจอว่าคลิปผมหายไปไหนงั้นผมเอาจะมาใส่ให้ทุกคนดูว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่งั้นต้องขอประทานโทษครับว่าผมหาคลิปผมไม่เจอจริงๆครับนะก็มาดูตอนนี้กว่าตอนนี้ครับเหตุการณ์ตอนนี้ก็คือต่อเนื่องมาจากที่เขาได้มา วางระเบิดไปรอบหนึ่งแล้วผมก็เลยทำการมาอัดคลิปไว้เพื่อที่จะคอยดูว่าเฮ้ย มันจะมาอีกหรือเปล่าทุกคนมาไปดูอะไรดีครับ
ไอที่แปะไอแผ่นขนมปังใหญ่ๆไม่แรง
อืม
แต่เหมือนระยะมันกว้างกว่าใช่ไหมเลย
คนออนน้อยนะ15 คนตอนเนี้ย เดี๋ยวอ่านอย่างว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เขาเรียกอะไรนะวันครอบครัววันเสาร์อย่างเงี้ยพากินมงเมียกินคนข้าวมันมาแล้ว 2-3 ทุ่มเดือดแน่บัดว่า
รอพี่ขึ้น stream
บ้าไม่ได้ตีบัดหรอก
พูดเล่นเปล่า
คือรถผู้เล่นเปล่าแต่ชัย จะใครวิ่งใครวิ่ง แป๊บนึงใช้เสียงวิ่งว่ะ เสียงวิ่งนี่ได้ใช่ ซอมบี้เหรอวะ มีคนแปะ C4 ใช่มีคนแปะ C4
เอาโดน
โดนแล้ว STEAM นี่ดูด้วยดิ
มาแล้ว
อาชัยอยู่ปะน่ะ
ใช่
เงียบ
เฮ้ยกดคลิกซ้ายโอ้โห
แต่เบิร์ตตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
ใจจะลง ใช่ ลง
มันรู้เรื่องปะน่ะ เบิร์ดยิงไม่ตายที่เบิร์ดกดไอ้นี่
ว่าไง
มีใจใช้อยู่ก็เหมือนไม่มีอะ
มา C4 หน้าบ้านแล้ว
อะไรนะ
มาวาง C4 หน้าบ้านแล้ว
ทำไงอ่ะ
เอา
ก็ไปกู้
ไปอยู่ฝั่งขวาอยู่ฝั่งขวาไอ้ตอนนี้ไม่วางอยู่ฝั่งที่เดิมอ่ะ ฝั่งจะใช้เปิดตามผมขึ้นไป
ไปเข้าห้องน้ำมา
อย่างชอบเลย
จะเอาเราวะ
เอามาคนเดียว
ด้วย
แป๊บเบิร์ดอ่านหน้าจออยู่แป๊บนึง
เข้าตอนกลางคืนซะด้วย
เอามันต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
มันแปะแล้วมันออกไปแล้ว
ใช่ปะ
ตายแล้วเอ้ยเบิร์ดยิงมันแบบไม่ตายไงมันวิ่งไปทางเดิมนะชายประตูที่เบิร์ดบ้านเบิร์ดเจอเมื่อกี้นะ เบิร์ดยิงมันไม่ตายอยู่ว่ะ เบิร์ดไปกดไม่ได้ปรับ full auto ไง
ให้พี่เบิร์ดแกอัดคลิปไปเถอะเดี๋ยว stream หน้าจอด้วยมันกระตุก
พี่แซมอยู่ไหน
จะใช้เปิดต่างฝั่งนู้นเหรอชายเห็นไหม
อะไรนะ
หน้าต่างฝั่งตรงนู้นน่ะ
ก็คือพี่ผมหาปืนอยู่
เวรกรรมโอ้โห
กูชอบ
พี่ผมไม่ได้ถือปืนอ่ะพี่
อะไร เบิร์ดยิงมันไม่ตายอยู่ว่ะ
จะใจ
เฮ้ยมามันแปะไปแล้ว
ฝั่งผม
โอเค แล้วใช้ไม่ยินเสียงอะไรฝั่งนู้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหตายแล้ว ไปแล้วชัย
ใช่จะลงพวกองค์อ่าง เบิร์ดก็ถึงบ้านอยู่แล้วมึงยังหาปืนอยู่เลย
ลงไปกู้ชัยเบิร์ดมึงคนเดียวเบิร์ดหามาก่อน ชัยโคบไปนะ
ครับ
ได้ปืนยังน่ะ
ได้แล้ว นี่ไงเห็นลูก C4 อยู่เลย
ตรงไหนตรงฝั่ง mark ทีนะเบิร์ดไปกู้ให้ mark ทีนะ
เฮ้ยมันนี้มันเจาะถึงบานในเลยนี่หว่า
มันดูเลทรู้บ้านแล้วรู้หมดแล้ว แป๊บนะมันใช้เลขกู้วะแต่แคทจำได้ไหม ไข่ควงเหลืองเหรอ
กดไปกด unarm แล้วก็
มันกด
มือเปล่า
ได้เลยพี่
เหรอ
มือเปล่าได้เลยพี่
มือเปล่าได้เลย
กู้แล้วเก็บได้เลยใช่ไหม
ใช่ บานตรงบันไดอ่ะพี่เบิร์ดเอ้ยบานตรงประตูเล็กอ่ะ
เล็กไหนวะ
ไอ้ stream ไม่ดูเลย
แล้วใช้ก็มีประตูเล็กด้วยนะ โอ้ใจไม่ปิดประตูอันเลย
เอาใช่เหรอปิดพี่ปิด
โอ้โห
บานตรงประตูเล็ก
โอเคโอเค
ผมปวดขา
บอกแล้วพี่จะใช้อยู่อุ่นใจ
นี่บานนี้บานนี้
ไปหาตัวมันก่อน
บาน mark เห็นปะ
ไปหาตัวมันก่อน อ๋อ
สอง
ตาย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 
โรเบโต้ว่ะ
สวย
แต่ชายต้องมาแล้ว
เบิร์ดพี่เบิร์ด
แป๊บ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 
คุณโคบ
ใช่ต้องใช้โคมให้พี่
แป๊บแป๊บแป๊บ ได้ทันทันไม่รู้นานหน่อยรู้ มีตัวมันแล้วนะ
อีกตัวอยู่ไหน
หาอยู่
เร็วเร็วมันติดเร็วขึ้นแล้ว
พี่เบิร์ดจะระเบิดแล้วเร็ว
เออ
มันไม่มีมุมที่ดีกว่านี้แล้วเหรอเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันมีคนหรือเปล่าอ่ะ พลังวิ่งอยู่
เร็ว
ไม่รู้มีคนหรือเปล่า
ติดแตก
ไม่ได้กู้ไม่กดไม่ได้
มันต้องใช้ครีมแดง
ปล่อยปืนก่อนดิพี่
เออมันปล่อยมือเปล่าเปล่า
เออจะแล้ว แป๊บนึง
อันอาร์มันแป๊บเดียวพี่
ใช้ดูนะครบไปนะ
ไม่แต่ชัยจะเล็งที่ตะเบิดไม่ได้ต้องเล็งรอบๆบ้าน มันมีหน้า
ทัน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 
หน้าต่างด้านขวาไหมขวามือตาชัย
ใช้ตรงอื่นนะเรียนตรงเบิร์ดนะทันทัน
แล้วไปดูหน้าต่าง
โอเคเก็บ แล้วเก็บได้แล้ว
เข้าบ้านเลย
แป๊บนึงเบิร์ดจะตาย มันมาคนเดียวมาคนเดียวไอ้โรเบโต้ มันใส่เกราะ
เป็นยังไงบ้างครับผู้ชมครับระหว่างคลิปนี้ก็คือคลิปนี้ครับก็คือเอาง่ายๆผมจะเล่าเรื่องของความเป็นมาระหว่างที่ผมโดน raid บ้านกับคู่อริก็คือแก๊งของคุณโรโบโต้ใช่ไหมคุณครับคือแก๊งชื่อโรโบโต้ครับก็คือผมไป raid มาตอนต้นคลิปครับ raid มาได้ของมาทุกอย่างมาปุ๊บเขาก็ไม่ได้มีการพิมพ์ ในช่อง global ของตัวเกมว่าเดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้นนะเดี๋ยวจะมาแก้แค้นบ้านนะเดี๋ยวจะมายิงถล่มบ้านของเราแล้วก็เขาได้มีการเชิญชวนคนในเซิร์ฟเพื่อมายิงบ้านนู่นนี่นั่นนะทุกคน ก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็คือเราเป็นตามเกมเราเป็นตามเกมไปแต่ผมแค่เก็บข้อสงสัยด้วยนะว่าทำไมครับเขา
มันตัวหน้ามันไวแล้วมันจะตายอยู่แล้ว เบิร์ดจะตายแล้วเนี่ย เลือดมันเห็นไหม ไม่รู้มันจะมองเห็นหรือเปล่า
ถึงได้รู้จักบ้านเราได้ยังไงทุกคน
แพ้ไอ้ตัวเนี้ย
โดยที่บ้านเนี่ยผมก็ไม่เคยโดนเขายิงตายคาบ้านและผมก็ไม่เคยยิงเขาแถวๆบริเวณบ้านทุกคนครับก็อันนี้ผมก็ยังเก็บสงสัย
ตัวแสบ ไม่ได้บิน
ไว้ในใจจนถึงทุกวันนี้ด้วยครับไงก็ขอให้ทุกคนดูคลิปอย่างสนุกครับผมไม่เอามีดราม่าไม่มีการอะไรครับขอให้ดูอย่างสนุกครับผมไงพบกันใหม่ครับไว้คลิปหน้านะผมว่าคลิปนี้ผมขอเอาพักไว้แค่นี้ก่อนว่าพอหลังจากคลิปนั้นนะโอ้มี
ขอห้าม
raid กันเยอะแยะทุกคน
กด
บางทีผมไม่ stream ครับผมอัดคลิปไว้บ้างครับทุกคนเพราะบางทีแบบก็เราต้อง save ตัวเองว่าหนึ่งเลยเรา stream ด้วยนะก็อาจจะมีคนมาดูบ้างมาอะไรบ้างแต่ก็ถือว่าเข้าใจเราต้องยอมรับในการ stream snipe ทุกคนแต่ก็ทางที่ดีครับเราทำคลิปไว้ให้ผู้ชมดูดีกว่าจะได้ดูระทึกดูเร็วๆนี้ทุกคนเนาะโอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าผม
แล้วใครก็
EP หน้าครับ see you again
อาจจะ
next คลิปผมสวัสดีครับ